ก็ลง
ฮะ
เอานวด
เกเกนู้นเขาเรียกถุงมือนะแต่บ้านเราก็เรียกถุงย่างนี่
ทุ่งยางใส่พิษประพีนะทุ่งยาง
นั่นไง
คือว่าให้โชว์ไม่สู้เลยแปะถ่ายภาพไว้ด้วยนะ
ฮะ แรงดี
ช่วยนะ
นั่นไอ้น้องนี่มาป้อนหมด
อะไรเลย เนี่ยไปรณรงค์ใส่ถุงมันก็เลยไม่มีน้ำเชื้อเห็นไหม
อ่าอ่า
มันเป็นเป็นไฟร่วนไหม
นี่ต้องให้คนมือยาวๆเว้ยกูด
กับนั้น มึงยาวอ่ะ
นะ
นั่นแหละจะเวียนครู นั่นแหละจะเวียนครูแรง
พูดจริงแต่แล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้คืนนี้พูดข้อข้อคืนนี้ข้อนะครับนะ ครับข้อข้อข้อ
คืนนี้ข้อนะคืนนี้ข้อนะคืนนี้ข้อข้อ
ข้อข้อ คอยเป้าวันอื่น คืนนี้ข้อคืนนี้ข้อ
ก็ไม่รู้เว้ย
นั่นตัวนั่นสิ
ผมไม่รู้นี่นะกวน
ครับนะ ก็ไม่รู้นี่เนี่ย
ปันปื้อแต่เลวอันนี้มาทุ่งไม่เตะไม่เตะไม่โอ้รู้
ปีหน้าปีหน้าแม่ไม้แม่หมากว้าวไอ้พวก
ต้องได้ตัวผู้มันได้ตุ้งย่างตา
ป้องกันเลยนะ
ตัวเมียนี่ต้องได้ยีเป็นเอง
ตั้งเม็ดดีนะมันสักจุด
เดี๋ยวดินกันป่วยเองนะ
อืม
ไม่พบก็แสดงว่าเคยจู้ละคุดแล้วละ
ดินแห้งอ่ะได้ดี
ถ้าคุณคุดแล้วไม่พบแล้วแสดงว่าเคยจู้ละคุดแล้วเลย
เราไปเอาถุงมาให้ไม่มี
ปูล่มปูล่ม
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาถุงมาถุงมาใส่ไม่มีลังโฟม
เออต้มเกินอย่าง
แต่ฉีกฉีกนู่นใส่ถุง
เฮ้ยเตะเนี่ยตายเม็ดอย่างนั้นก็ไม่แน่
เช้านี้ก็มีอะไรรู้ยังไปเดี๋ยวไปหลักมาส่งด้วยด้วยห้าปี
เก้า เราตรงได้ไหมตอนนั้นยังไงก็
พี่นุ่มพูดเบาๆว่าเราเสียงดังนี่มีอะไรเด้วันนี้
นุ่มตอนนี้สิบปีเมียเพื่อนเดียว
ปีนี้ไม่ลบจังหวะจังหวะก็รือใกล้ได้ยังไม่ลบปีนู้นมันหอนนี้
หมดสี่สิบสอง
สิบสอง
เอามาเร็ว
ก็เดี๋ยวใกล้จับทิศหน่อยปอก
ตัวเดียวกับบางซักเลย
นี่ต้องมีคนมา
ตัวเดียวกันเลยนะ
มันเลยเข้าลง
เออบางซักก็ประมาณ
เดี๋ยวขุดเลยเละที่อย่างไรไม้รักจานก่อน
ห้า
ใกล้ไม่มีเก้า
ก็ลงสิบเก้า
ใครลงคนสี่
เก้าสี่สิบสอง
เก้า สี่เก้าสี่สอง
เก้าสิบเอ็ด
ดินก็สวยไม่นานเลย
อยู่กัน
ส่งรังแล้วส่งรังแล้วสี่เดือนแล้วจ่ายมาตะวันนะจ่ายมาตา
คือต้องเอาเลยวันนี้
เพื่อก็ต้องเอาแล้ว
ว่างหลังนี่เลยว่างอะไรกัน
เคยเคยคิดทำลงคอถ้าผมทำผมทำปีนุ่มนะเร็ว